ผลไม้รวม น่าจะกินมื้อแลงนี้นะ สวัสดีครับ เออีสานในกรุงบ้านเฮานะครับ <laughs> มื้อนี้ก็เลิกงานมา3 ทุ่มครับ ก็เลยสิมาเฮ็ดปลาที่เราหามาได้เนาะแบบหากินแบบอีสานในกรุงนะอันนี้เป็นปลาที่เราหามาได้นะครับเราสิมานึ่งมานึ่งสมุนไพร อันนี้เป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราสิทำการหมักเหยื่อเพื่อที่จะไปตกปลาในวันหยุดนี้เนาะตกปลาวันหยุดดีกว่า วันหยุดก็หยุดอยู่หลายมื้อครับ แต่ว่ามีโอนี่ครับผักตำลินใส่ลงไป สุกง่ายบ่ล่ะนี่ นี่สุกง่ายบ่ล่ะนี่มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน คือน่าจะได้นึ่งไว้ซื่อๆนะครับ มื้ออื่นพุ่นล่ะจั่งสิได้กิน เพราะว่า ตัดคลิปลงก่อนมื้อแลง ตัดคลิปลงมื้อเช้าครับ เดี๋ยวสิน่าจะได้กินมื้อเช้า มื้อนี้บ่ได้กินดอก มื้อนี้สิเฮ็ดไว้ซื่อๆนี่เบิ่งหน้าตา โอ้ยนึ่งสมุนไพรหาฝาก่อนกล่องอยากเหมือนเนาะปรับปรับบ่เข้ากันจักเที่ยกล่องใหญ่เกินไปหรือเปล่า นี่ครับ ประยุกต์อยู่ในกรุงเทพต้องประยุกต์เก่ง ไฟเราจะใช้เป็นไฟนี่เพราะมันเป็นเตาไอ้นี่นะครับ ตอนนี้เขาก็ทำการซีฮ้อนๆแล้วครับ เขียนอยู่แต่ว่าหลังจากที่เราลองมาหลายวิธีแล้วครับ หลายเหยื่อ <laughs> คือเรายังเป็นมือใหม่อยู่เนาะในการตกปลา เพิ่งมาตกปลาจริงจัง บ่ได้จริงจังดอก คือแบบเริ่มมาตกปลานำหมู่นี่อยู่ช่วงนี้ครับ เพราะว่ามันใกล้บ้านเป็นหนองน้ำแบบธรรมชาตินะครับ ถ้าไผอยากได้หมายก็ทักมานะครับ เดี๋ยวสิบอกพิกัดให้ เดี๋ยวเรามามันหมูมาเบิ่งมันหมูกันสิเป็นจั่งใด แต่ว่ามื้อนั้นตกมันหมูมันเข้าแหม ก็เลยมื้อนี้ซื้อมันหมูมาสิเอาไปตกปลาแล้วก็กินด้วย เพราะว่าเป็นคอหมูย่างเนาะ เพราะว่ามันหมูไปหาแล้ว
พี่น้อง กดบันทึก
มันบ่มี
ผิด
เราสิตกมื้ออื่นนะครับเราสิตกปลามื้ออื่น
ชีวิตเปลี่ยน
มันแบบกระชั้นชิดเลิกงานมา3
ผมได้กด slow motion ไปนะครับบ่รู้ว่า
ทุ่ม ก็เลยบ่ได้ไปออกไปซื้อ
มือไปถูกตอนใดนี่ละก็ได้ภาพแบบสวยๆ
เดี๋ยวมาเบิ่งมันหมูและการผสมเหยื่อของผมเลย
หั่นเนื้อแบบ slow motion <laughs> นี่คือเนื้อที่เราเอามานะครับ เป็นเนื้อคอหมูย่างเนาะ เนื้อมันหมูล้วนๆบ่มีครับมื้อนี้ไปเบิ่งแล้วมันบ่มีเลิกงานมาก็เลยได้มานี่แหละเป็นคอหมูย่างราคาแพงแหน่แต่ว่าก็ สู้เพื่อ ตกปลาเนาะมือใหม่ มือใหม่เนาะ เดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่า คือสิ slow motion ไปแบบนี้เรื่อยๆล่ะครับ เป็น5 นาทีพู้นละไป
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ในนี้ก็มี น้ำมันแล้วก็ชูรสนะครับ เป็นน้ำมันพืชเนาะ สูตรผมเป็นน้ำมันพืช บ่ได้ใส่ ไอ้หวานๆคือหมู่ นี่ ไม่มีแนวโคเลเลย นี่นะครับ มันหมูแล้วยังใส่น้ำมันพืชอีกนะครับ เพื่อความมัน เดี๋ยวยันบ่มันพอเนาะ นี่ เรียบร้อยครับปิดฝา ตกได้หลายมือเลยนี่ มันหน่อยๆนะครับนี่ ได้หลายมือ เดี๋ยวเรา ไปหมักเหยื่อไอ้ ขนมปังเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกอันดับแรกนะครับเราจะใส่นมแมว นี่ นมแมวนะครับ เพื่อความหอมเนาะ ใส่นมแมวเพื่อความหอม หมดเลยนะครับ พอเหลือสุดท้ายแล้ว ส่วนผสมเราอันดับที่สองนะครับ นมนะครับ ฟูโมดเนาะ ผลไม้รวม นะ เบิดเลยนะครับขวดหนึ่ง อันที่สองนะครับเป็น กะทิ 100% นะครับ มีดพอเขา เอา หมดเลยนะครับ หมดเลย ทำการโคเลโคเลให้มันเข้ากัน นี่สิได้ประมาณนี้ครับ หอมนมแมวขนาดเลย ต่อไป คุเปล่านะครับ อันนี้เป็นเหยื่อที่เราไปลุยมา เราสิผสมแบบ ตกปลาแบบเร่งด่วนเนาะ เราเฮ็ดเป็นหัวเชื้อ นี่ มันสิได้หัวเชื้ออย่างดีนะครับ เทหมดเลยนะครับ นี่ สิมาตกขึ้นหนึ่งเนาะ ขยำให้เข้ากันนะครับ ให้เละไปเลย ได้ที่แล้ว นี่ครับสิประมาณนี้เลย นี่ กลิ่นหอมนะครับ เราสิหมักหัวเชื้อ เฮ็ดหัวเชื้อไว้เพื่อที่จะไป ตกปลามื้อนะครับเร่งด่วนคือ เราจะเอาตัวนี้ไปผสมกับขนมปังอีกทีหนึ่ง ปิดฝาไว้นะครับ อย่าให้อากาศเข้า แค่นี้ก็เป็น อันที่เรียบร้อยนะครับเราผสมแบบ เร่งด่วนไปแล้ว เดี๋ยว มื้ออื่นนะครับ ช่วงแลงเราสิไปตกปลาไปเบิ่งว่าสิหมานบ่นะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ ย่าง อันนั้นก่อน เอ้ยมันย่าง หนึ่งปลาหนึ่งปลา ถึงนึกขึ้นได้ว่านึ่งปลาไว้ นึ่งปลาไว้ครับเบิ่งสิเป็นจั่งใด กลิ่นหอมขนาดเลยนะ สุกแล้ว อาจจะได้กินนะ อาจจะได้กินมื้อแลงนี้นะ ปลาธรรมชาตินะครับ โอเค เดี๋ยวมารอตอนสุกเลยดีกว่า โอ้ ตอนนี้บรรยากาศฝนตกพายุเข้า แบบใดอีกบัดนี้ โอ้ เหยื่อเรามัดบ่อยู่นำมัน เปียกฝนได้